พลเมืองนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ เยียวยานะครับพี่น้องก็ เราในเรื่อง
หะจังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบ ซึ่งเป็นบ้านแถวชั้นเดียว บ้านแถวสองชั้น อาคารพาณิชย์ และโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชน แก่ทรัพย์สินและ ท่านดร.สินภพอินทรัตน์เข้ากล่องในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในวันที่เกิดชาติในครั้งนี้ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่าน นายกอบต.ท่าข้าม แล้วก็ท่านรองนายก เทศบาลเมือง เขารูปช้างผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ อีกหลายๆครับก็ รับผิดชอบหลายจังหวัดอยู่นี้เยอะมากเพราะว่าเป็นเกี่ยวข้องนะครับในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยในระยะเวลาตอนที่เกิดสถานการณ์อุทกภัยผู้บริหารในพื้นที่ก็อยู่ด้วยเป็นหลักประกันข้อ
ครั้งนี้ เท่าที่ช่วยได้นะครับเราก็ จะทำ
ครับ ยายไหวหรือเปล่ายาย ตรงไหมยาย ไหวไหมไหวไหมครับยายทำมืออย่างนี้ได้ไหมไหวไหม ครับ ป้าครับหนึ่ง
ก็ถือว่าเราจะได้พบกันนะครับ
เข้าด้วยครับเข้าด้วย นี่ไหมครับเดี๋ยวเราไปมอบที่นั่น
ยกเลยพี่ตายก
ไปก่อนเลยไปก่อนต้องหาหนุ่มมาช่วย
เดี๋ยวเชิญ น้องๆช่วยส่งมอบ
ตู้ไม้
ก่อนนะคะ
พัง